สวัสดีครับแฟนๆ เอฟ ซี ที่เคารพรักฮักแพงมื้อนี้บ่าวอีสานพร้อมด้วยบ่าวย่าวณกาฬสินธุ์เนาะสองหมอได้พากันมา อ่า รีวิว น้องบัวมามารีวิวเสียงแคนของงานสไปมาออกมาชมหนทางใหม่พร้อมเนาะ อ่าตอนนี้ก็ได้มือกลองคือคุณพี่ย่าวหมอแคนใหม่เฮา <laughs> เนาะอ่าก็สิมารีวิวแต่เฮาไปย่างไปหม่องนั้นเอามันให้มัน อาจจะหน่อยเนาะให้มันนอนไอ้น้องนี่จังหน่อยนะครับมา มามาตามมาตามมาโอ้ เนี่ยเขาเรียกว่า น้องบัวสตูดิโอน้องบัวสตูดิโอนะพี่น้องอ่านำมานำมาเสียฟังเสียงแก้นมวนๆนี่ <laughs> เนี่ย เป็น เป็นน้องบัวสตูดิโอคนว่า เอา อ่ามือกล่องเขาอยู่หมองนี่ เดี๋ยวหมอแก้นจะมาอยู่หมองนี่ อ่านี่แหละครับโอเค โอ้แดดคือช่องช่องหน้าช่องตาเห็นเห็นแน่อยู่บ่ครับเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ครับแจ้งอยู่แจ้งอยู่แจ้งอยู่แจ้งแจ้งอยู่
แจ้งอยู่เนาะ แจ้งอยู่ว่าสั่นเพิ่นว่าเออเอา ต่อไปฟังไล่ทั้งซอยซะก่อน ซอยส้มน้องบัวเพิ่นว่า อ่านี่ก็ได้เอาถอยขึ้นไปจังหน่อยมาถอยขึ้นไปมันให้ผมอยู่มันมัน
แดดๆจักหน่อยหนึง
ซองหน้านะมันซองหน้า อ่า
โอ้ยแต่เว้นมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้
เออจังเอาไปจังสี่ก็ได้นี่
ยังบ่ผิดอยู่ ได้อยู่บ่
เออยืนพี่ก็ได้มายืนมองน้ำผมพี่เดี๋ยวเห็นคือเก่า
อ๋อโอเคโอเคเออนี่อ่ะ
เออนี่นี่จะงามคักบัน
เจ้ากะประทาเจ้ากะย่างไปพุ่นย่างพี่ได้นะครับบ่เป็นหยัง อ่าบัดนี้มาฟังทั้งทั้งรองนะพี่น้องทั้งรอง
โอ้
อ่าทั้งรองเด้อเจ้าที่เจ้าสารเจ้าเจ้าพุ่มพอสีเงินพอสีทองมาฟังน้ำกัน <laughs> ลูกหลานมาอ่าให้เสียงแค้นมาเนี่ย โอ้หักหลายเสียงแค้นลมหนาวเพิ่นว่า <laughs> เอ้ามื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับมือกล่องใหม่เฮาเนาะโอ้ยบ่ได้เอาอันแนวติดมาอีกอันนี้ บ่ได้ติดถุงมานำบ่เก่า
พอแล้วบอกมา
โอ้ย มันต้องติดหูนี่นำนะมันจังได๋ แข็งแข็งสุด เอาบ่ต้องติดมันล่ะอาบานฟังไล่ทั้งรองหน่อยเพิ่นว่า อ่าจบ